สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดไปอย่าให้เสียนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง เล่นง่ายจ่ายจริงต้อง ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับไม่เสียเวลานะครับเราไปดูช่อง พี พี ที วี นะครับช่อง สามสิบหก มวยดีวิถีไทยกันเลยนะครับคู่ที่หนึ่งในรายการวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านก้องนภาตันเจริญขนส่งหรือผู้ใหญ่ไก่เรนูหรือสิทธิ์อขวัญชัยนะครับวันนี้เจอทางด้านพงศิริช้างจันทบุรีหรือนำพลเล็ก กกรรมนาถเก่านะครับวันนี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เมื่อเช้านี้ก้องนภาชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เท่าพิกัดพอดีส่วนพงศิริช้างจันทบุรีชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดหนึ่งลดไปจุดหนึ่งครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ฟอร์มหลังของก้องนภาตันเจริญขนส่งนะครับสองฟอร์มหลังก็ไปแพ้คะแนนข้าวเหนียวสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์เมื่อวันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่บูวลีน่าแล้วก็ล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนข้าวเหนียวสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์เมื่อที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่บูวลีน่าครับนี่คือสองฟอร์มหลังของทางด้านก้องนภาตันเจริญขนส่งนะครับเดี๋ยวไปดูฟอร์มหลังของทางด้านพงศิริช้างจันทบุรีหรือนำพลเล็กกกัมปนาทนักชกจากเมืองโคราชวันนี้เจอกับนักชกจากชัยภูมิครับสองฟอร์มหลังก็ไปแพ้คะแนนวิลดินศักดิ์สิทธิ์ชาตรีเมื่อที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่บูลีน่าแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรทองหมวดวิทิตเชียงใหม่เมื่อที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จังหวัดนนทบุรีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านพงศิริช้างจันทบุรีนะครับสำหรับคู่ที่หนึ่งในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านพงศิริช้างจันทบุรีครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไปห้าดาวครับจัดไปนะครับแล้วก็คู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านขุนพลเอก อาชุมแพหรือต่อโยธาหรือสชวลิตนะครับ นักชกจากเพชรบูรณ์วันนี้เจอเมืองทรัพย์ ศูนย์กีฬานาไม้ไผ่นะครับหรือกูเดียวเยาวราชนะครับ ก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นะครับมวยคู่นี้นะครับชั่งน้ำหนักได้เท่าพิกัดด้วยกันทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านขุนพลเอกอาชุมแพหรือต่อโยธากันบ้างนะครับสองฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนกำชัยข้าวหอมมะลิตากล้วยไม้เมื่อที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่บูรีนาแล้วก็ล่าสุดแพ้คะแนนก้องศักดิ์สอสัตตาเมื่อที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ชัยภูมิครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านขุนพลเอกอาชุมแพนะครับเดี๋ยวไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเมืองทรัพย์ กูเดี่ยวเยาวราชหรือศูนย์กีฬานาไม้ไผ่นะครับสองฟอร์มหลังก็แพ้ชนะพยัคฆ์คีรีชห้าพยัคฆ์มาเมื่อที่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ราชดำเนินแล้วก็ชนะน็อกเพชรทมินเพชรอะไรซิ่งเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดนนทบุรีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเมืองทรัพย์กูเดียวเยาวราชหรือศูนย์กีฬานาไม้ไผ่นะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในรายการนะครับวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านขุนพลเอกสชวลิตหรือตอโยธาหรืออาชุมแพนะครับเป็นมวยเข่าในอาชีพเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงวันนี้ตีอยู่ครับคู่ที่สองในรายการผมออกไปที่ทางด้านขุนพลเอกอาชุมแพนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่สามในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านชัยสจต้อยแปดริ้วหรือยอดแสนชัยศักดิ์ชัยโชติครับนักชกจากพังงาวันนี้เจอกับเฮอริเคนจิตเมืองนนท์หรือเฮอริเคนเคซ่ายิมเก่านะครับเพชรพิฆาตเคซ่ายิมครับวันนี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับ เมื่อเช้านี้ชัยชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดเจ็ด ขาดไปจุดสามส่วนเฮอริเคนจิตเมืองนนท์ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดเก้า ขาดไปจุดหนึ่งครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้สำหรับฟอร์มหลังของชัยสจต้อยฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนเพชรเก่งไก่ย่างห้าดาวเมื่อที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ราชดำเนินแล้วก็ชนะคะแนนเฮอริเคนจิตเมืองนนท์เมื่อที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จังหวัดนนทบุรีนะครับนี่คือสองฟอร์มหลังของทางด้านชัยสจต้อยแปดริ้วหรือสสต้อยแปดริ้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเฮอริเคนจิตเมืองนนท์กันบ้างนะครับสองฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนชัยสจต้อยแปดริ้วเมื่อที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ล่าสุดชนะคะแนนเจนเชิงเดอะกัฟพัทยาเมื่อวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จังหวัดนนทบุรีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเฮอริเคนจิตเมืองนนท์นะครับสำหรับคู่ที่สามในรายการวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเฮอริเคนจิตเมืองนนท์หรือเพชรพิฆาตเคซ่ายิมวันนี้เขาจะมาสางแค้นชัยสสต้อยแปดริ้วนะครับเพราะว่าการฟิตซ้อมดีเป็นมวยขวานอกได้ในมีเตะต่อยแรงบูดูดันแข็งแกร่งแข็งแรงอาศัยร่างกายครับบทเบียดเสียดสีดีกว่านะครับคู่ที่สามในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเฮอริเคนจิตเมืองนนท์นะครับเดี๋ยวไปต่อคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยหรือเทียนเทียนขาวทอแสงเทียนน้อยเก่านะครับนักชกจากบุรีรัมย์วันนี้เจอประจันบานสจวิชิตเมืองแปดริ้วหรือพอเจริญแพทย์ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เมื่อเช้านี้ทั้งคู่ช่างช่างได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยนะครับสองฟอร์มหลังก็ แพ้คะแนนยอดขุนทัพสกสุไหงยิมที่ธนากรสเตเดียมนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ล่าสุดไปชนะน็อกลูกนิมิตสิงห์คลองสี่เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ ตะวันนาบางกะปินะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยเดี๋ยวไปดูสองฟอร์มหลังของประจันบานสจวิชิตเมืองแปดริ้วกันบ้างนะครับ ชนะลูกนิมิตสิงห์คลองสี่เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็ไปชนะคะแนนพลอยวิทยานายกวิทย์ทุ่งสงเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดนนทบุรีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน ประจันบานสจวิชิตเมืองแปดริ้วนะครับซึ่งชกเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับสำหรับ คู่เอกในวันนี้ครับคู่ที่สี่ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยนะครับนักชกจากบุรีรัมย์เป็นมวยเข่าในอาชีพเสียบบูดูดันและก็ขยันต่อยขยันแทงขยันซอยและก็เป็นมวยที่หัวใจใหญ่กว่าตับครับวันนี้จัดไปอย่าเสียนะครับคู่ที่สี่ในรายการผมออกไปที่ทางด้านช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยนะครับให้ไปห้าดาวนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับ